ต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวของเหล่าตำรวจสาว ไม่สิ ตำรวจหนุ่มที่จะจับกุมยาเสพติดให้หมดไป
ยาบ้าแล้วทีประมาณสามหมื่นเม็ดว่ามันมากเกินไปที่จะส่งให้เด็กติดยากลุ่มเดิมอ่ะ
แล้วลูกพี่จะทำยังไงให้ยาล็อกนี้มันหมดทันตาม deadline ล่ะฮะ
ผมมีความคิดดีๆครับ
ไหนว่ามาสิ
เราควรเปลี่ยน target จากเด็กกลุ่มเดิมเป็นเด็กมอต้นใสซื่อบริสุทธิ์ที่เข้าถึงได้ง่ายครับ
จริงด้วย ถ้าเป็นไอเด็กพวกนั้นกำไรกูก็จะเพิ่มขึ้น
อ๋องั้นก็จะมีเด็กติดยากลุ่มใหม่แล้วก็กลุ่มเดิม โอ้โห ลูกพี่นี่ genius สุดๆไปเลย สมแล้วที่ผมเป็นลูกกระจอกของพี่มานาน
กูฉลาดไงกูถึงคิดได้ ถ้าเราไปเดี๋ยวกูลงไปล่อเหยื่อเองใครไปกับกูมั่ง
ผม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 
มึงไปกับกูไอ้สักกลิน
โอ้ลูกพี่พาผมไปด้วยนะ ผมสัญญาว่าผมจะทำให้กลุ่มของเราน่ะ ยิ่งใหญ่คับซอยไปเลย พี่พาผมไปด้วยนะ
มึงนี่มันภักดีต่อแก๊งดาวดอกดอยเราจริงๆงั้นเดี๋ยวมึงไปกับกูด้วยละกันเฮ้ย ใครวะสักกลิน
เออแม่ครับแม่แม่สดสดเป็นใจครับ
ไหนมึงบอกว่ามึงกำพร้าไง
แม่แม่ทนหัวไงแม่ทนหัวครับ
สารวัตรค่ะ สารวัตรค่ะ
นี่ครับสารวัตร
ขอบคุณมากดาว
สายลับนำแฝงว่าสักกรินจะนำแก๊งดายร่องดอยไปเปิดตลาดใหม่ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง เพื่อให้เรารวบตัวจับครับ
อืมผมเกรงว่าเด็กๆจะไม่ปลอดภัย เอ่อช่วยรายงานไปที่สายลับสักนิดด้วยนะครับว่าช่วยดำเนินงานไปอย่างระมัดระวังที่สุดเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ
รับทราบครับ
อ้าว สวัสดีสารยา นี้เราจะไปกินอะไรกันดีอะเราว่าเราไม่กินอะเราหมดงบแล้ว หรอ เรากะว่าเราจะเลี้ยงหมูกระทะสักหน่อยอะไปคนเดียวเหงาแย่เลยอะ
โอ้โหเรื่องอย่างนี้ก็ต้องไปสิจ๊ะ
ไหนบอกไม่หิวไง เราไปกับเธอเพราะว่าเรากลัวเธอเหงาหรอกนะ ดูมะ เอ๊ะงั้นไปกันเลย <laughs> ไปสิ เดี๋ยวก่อนน้องๆกลัวอ้วนเหรอ พี่มีของดีๆมาแนะนำ
พี่หรือว่าพี่จะเป็น คนบ้าวะเขาอาจจะนานกว่าเว้ย
นั่นรุ่นพี่ดาโนะเด็กใหม่ที่กำลังดังอยู่ไง
ดังไงวะ
ก็เขาลือกันว่ารุ่นพี่เขาน่ะไปดมกาวอยู่หน้าเสาธงน่ะ
โอ้โอ้ my god
นี่เลยนี่เลยน้องอันเป็นโรคความอ้วนผสมคอลลาเจนตัวนี้นะคะที่ช่วยให้น้องหุ่น firm ผิวขาวสุขภาพดีเอาผสมกับน้ำอารมณ์กินได้ด้วยนะ ไม่ต้องกลัวอ้วนเลย
โหสรรพคุณเยอะมากอะพี่ไม่มีเงินหรอกนะ
เดี๋ยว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 ตัวนี้พี่ให้ทดลองไปก่อนก็ได้ แล้วถ้ามีถ้าสนใจจะซื้อก็เข้ามาหาพี่พี่มีสต็อกไว้หลังบ้าน เอ๊ะ
จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดีเหรอแต่ว่าพี่เขาดูไม่ค่อยน่าไว้ใจนะติดกาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วย
เฮ้ยแต่ของฟรีนะบูม
ไปไปกินหมูกระทะ มันจะดีจริงเหรอ
อุ้ยมันดีสิบูมมันของฟรีนะบูม
ไปไปกินหมูกระทะก็ได้
ไปไปกินหมูกระทะ
เธอเป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ
ไม่เป็นไร เราสบายดี
แล้วเราไปกินหมูกระทะกันไหม
ไม่เอาไม่มีเงิน
ทำไมเธอถึงไม่ไปอ่ะ
ก็บอกว่าไม่มีเงินไง
เดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
นี่เธอเห็นว่าเราเป็นคนเห็นแก่เงินเหรอ
ไม่ก็เราเป็นเพื่อนกันไง เราก็คงไปหาอะไรกินด้วยกัน
นี่เธอคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันเหรอ เราไม่อยากเจอเธอแล้วไม่ไม่อย่าพูดอะไรเราไม่อยากเห็นหน้าเธอ
ไม่ได้การแล้ว เราต้องแจ้งสารวัตร สารวัตรครับ
สวัสดีครับ
สารวัตรครับ ขณะนี้มีเหยื่อติดยาแล้วหนึ่ง อี เอ ครับ หากยืดเยื้อไปมากกว่านี้ เกรงว่าเด็กคนอื่นอาจจะติดยาไปด้วย ต้องรีบดำเนินการจับกุมโดยด่วนเลยครับ จาก สักกรินหกหกหกครับ
รับทราบแล้ว เปลี่ยน ดับ ดับ
ครับสารวัตร
ผมว่ามันได้เวลาแล้วล่ะ
รับทราบครับ นี่แหละ จะไป หาเหยื่อคนใหม่
ลูกพี่ ผมว่าเราพอแค่นี้กันดีกว่า
มึงคิดว่ามึงจะเอายาสามหมื่นเม็ดไปขายเด็กคนเดียวเหรอ
ลูกพี่ ผมว่าถ้าเกิดเราทำต่อไปอ่ะ ลูกพี่อาจจะไม่ได้ติดคุกแค่สองสามเดือนนะ
หมายความว่าไงวะ
ลูกพี่ระวัง เฮ้ย เฮ้ย ลูกพี่หนีไป
นี่หมายความว่าไงวะ
ยาเสพติดหากจำหน่ายหรือมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายเกิน ยี่สิบ กรัมขึ้นไป
อาจมีโทษจำคุกหรือปรับหนึ่งล้านบาทถึงห้าล้านบาทเลยนะครับ ลูกพี่
พวกมึงเป็นใครกันแน่เนี่ย
ผมดาบสักกรินทีมาโดยปัญญานารารักรัตนังปัญญาคือแก้วอันประเสริฐของมรชนครับ
ส่วนผมพลตำรวจตรีนภัสกรนรชาติวางวายมาลายซึ่งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีจับไว้ในโลกา ขอจับคุณคุณในข้อหาครอบครองและจำหน่ายสารเสพติดผิดกฎหมายตามมาตรา สิบห้า วรรคสาม
มึงหักหลังหัวไอ้สักกลิน
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด สิ่งที่คุณพูดอาจถูกใช้ในชั้นศาลได้ คุณมีสิทธิ์ที่จะจ้างทนายความ แต่ถ้าเกิดคุณไม่สามารถจ้างทนายความได้ ศาลจะแต่งตั้งทนายความให้กับคุณ เมื่อคุณได้ทราบถึงสิทธินี้แล้ว คุณพร้อมที่จะตอบคำถามในข้อกล่าวหาต่างๆของคุณหรือไม่
ไม่ ปล่อยกู
และแล้วทุกๆอย่างก็จบแบบ happy ending ตำรวจสามารถจับตัวผู้ร้ายได้ happy ending จริงๆนะคะ ดูหน้าของพวกเขาสิ <laughs>
คุณมีสิทธิ์ที่จะจ้างทนายความ แต่ถ้าเกิดคุณไม่สามารถจ้างทนายความได้ ศาลจะแต่งตั้งทนายความ
มันก็ต้องอยู่ใกล้เนี่ยแหละ
โอ้ย สวัสดีครับ